สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้นะผมก็จะมาแนะนำรีวิววิธีการขอโล่เงิน YouTube ครับ 100,000 Subscriber ครับว่ามันจะมีขั้นตอนอะไรยังไงบ้างครับ เดี๋ยวไปลองดูวิธีการขอกันเลยครับ ก็สำหรับวิธีการขอโล่เงินครับ ช่อง YouTube ของเพื่อนๆเนี่ยควรจะต้องถึง 100,000 sub ก่อนครับ ถ้าเกิดช่อง YouTube ของเพื่อนๆเนี่ยยังไม่ถึง 100,000 sub เนี่ยมันก็อาจจะยังขอไม่ได้นั่นแหละมันก็ขอไม่ได้นะ หรือถ้าเกิดเพิ่งถึง 100,000 sub เลยเนี่ยมันก็อาจจะยังขอไม่ได้ครับ มันก็อาจจะต้องใช้ระยะเวลาให้มันเกิน 100,000 sub ไปสัก3-4 วัน 5-6 วันอะไรอย่างนี้ครับ มันก็ถึงจะขอได้ครับ การที่เราจะขอโล่เงินได้เนี่ยเพื่อนๆต้องเข้ามาที่หลังบ้านของเพื่อนๆก่อนครับ ก็คือตรงนี้ครับ ตรงช่องที่เราไว้ดูพวกหลังบ้านดูคลิปต่างๆของเราตรงนี้เนี่ยมันจะมีแถบด้านบนขึ้นอยู่นะครับว่ายินดีด้วยคุณมีสิทธิ์ได้รับรางวัล Creator Award ขั้นแรกให้คัดลอกและเก็บรหัสแลกรางวัลก็คือรหัสนี้นะครับไว้เพื่อให้นำมาใช้ได้สะดวกจากนั้นคลิกรับรางวัลเพื่อแลกรับรางวัลช่อง YouTube ที่ถึงแสนซับมาสักประมาณเกือบอาทิตย์เนี่ยอย่างของผมเนี่ยเอาตามตัวอย่างของผมเลยนะผมไม่รู้ว่าช่องคนอื่นจะเป็นยังไงนะแต่สำหรับช่องของผมเนี่ยเกือบอาทิตย์ประมาณ 5-6 วันหรือ 7 วันอะไรอย่างนี้นะมันก็จะมีแถบด้านบนอย่างนี้ขึ้นมานะอันนี้สำหรับช่องของผมนะของช่องอื่นเนี่ยถ้าเกิดสมมุติเนี่ยมันเกินแสนมาหลายวันแล้วเนี่ยแล้วคิดว่ายังไม่ขึ้นเนี่ยผมว่าเหมือนจะต้องติดต่อไปทาง YouTube นะมันมีช่องทางที่ติดต่ออยู่นะแต่อันนี้ของผมเนี่ยมันขึ้นอย่างนี้ขึ้นมาพอของเพื่อนๆขึ้นมาอย่างนี้เนี่ยถ้าเกิดของใครถึงแสนซับแล้วเนี่ยแล้วขึ้นมาอย่างนี้แล้วเนี่ยแต่ถ้าเกิดใครยังไม่ขึ้นเนี่ยรอไป 2-3 วันแล้วยังไม่ขึ้นเนี่ยเกินแสนไปแล้วเนี่ยยังไม่ขึ้นเพื่อนๆใจเย็นๆนะอาจจะต้องรออีกสัก 3-4 วันเงี้ยเดี๋ยวมันก็ขึ้นมานะพอถ้าเกิดมันขึ้นมาอย่างนี้แล้วเนี่ยให้เพื่อนทำการ copy ตรงนี้ครับเขาก็จะให้ copy เนี่ยตัวเลขกับตัวหนังสือเนี่ยข้อความตรงนี้เนี่ยที่มันจะมีแบบกี่ตัวก็ไม่รู้เนี่ยประมาณ10กว่าตัวมั้งเนี่ยให้เพื่อนๆทำการลากคุมแล้วก๊อปเลยนะกด Ctrl C หรือกดคัดลอกไปเลยนะพอเพื่อนๆกดคัดลอกเสร็จแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆมากดที่รับรางวัลอย่างที่เขาบอกเลยนะรับรางวัลเนี่ยก็คืออยู่ด้านขวามือตรงนี้นี่แหละกดเข้าไปเลยนะ พอมาถึงหน้านี้ครับมันก็จะเขียนว่าเตรียมเฮกันได้เลยเดี๋ยวผมจะอ่านแบบเร็วๆแล้วกันนะขอแสดงความยินดีกับความสำเร็จอีกขั้นกับรางวัล YouTube Creator Award เราขอเป็นส่วนหนึ่งในการเฉลิมฉลองและมอบรางวัลแห่งความทุ่มเทของคุณในการสร้างสรรค์วิดีโอและการเพิ่มผู้ติดตามให้กับช่องของคุณและชุมชนของพวกเราทุกคน Creator ที่มีคุณสมบัติครบเกณฑ์รับรางวัลสามารถรับรางวัลแบบไม่มีค่าใช้จ่ายได้1ครั้งเพียงกรอกรหัสแลกรับรางวัลที่ออกให้คุณโดยเฉพาะที่แสดงอยู่ด้านล่างนี้ในกรณีที่คุณไม่ได้รับรหัสแลกรับรางวัลแต่แน่ใจว่ามีคุณสมบัติครบตามเกณฑ์รับรางวัลกรุณาตรวจสอบสถานะรับสิทธิ์ของคุณได้ที่นี่ก็หน้านี้เนี่ยผมคิดว่าทุกคนเนี่ยน่าจะสามารถเข้าถึงได้นะเพราะว่า URL ตรงนี้เนี่ยผมว่าน่าจะเข้าได้แต่ที่มันยืนยันตัวตนเราได้เนี่ยที่มันระบุตัวตนของเราเนี่ยระบุช่องของเราเนี่ยก็คือรหัสที่เราก๊อปมาเมื่อกี้นั่นเองนะว่าอย่างที่เขาบอกเนี่ยรหัสที่เขาออกมาให้เนี่ยมันเหมือนเป็นรหัสยืนยันตัวตนของเราจริงๆอ่ะมันเป็นแค่รหัสของเราอ่ะเพื่อนๆเราไปเนี่ยก็ไม่สามารถใช้ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นตัวตนของช่องของผมนั่นเองนะพอเพื่อนๆก๊อปข้อความเมื่อกี้นี้มาแล้วเนี่ยก็ให้เพื่อนๆมาใส่ในช่องนี้นะหรือถ้าเกิดของเพื่อนๆเนี่ยถึงเกณฑ์รับรางวัลแล้วเนี่ยแล้วเพื่อนๆยังไม่ได้รหัสหรือ ไอข้อความที่ขึ้นเป็นแถบด้านบนเมื่อกี้นี้เนี่ยมันยังไม่ขึ้นให้เพื่อนๆนะให้เพื่อนกดที่ตรงนี้ก็ได้นะครับมันจะเขียนว่าที่นี่เนี่ยเพื่อนๆกดเข้าไปเลยนะแล้วก็อาจจะทำตามขั้นตอนของเขานะแต่ถ้าเกิดใครได้รหัสมาแล้วเนี่ยให้เพื่อนมาใส่ในช่องนี้ได้เลยนะ มาใส่ในช่องนี้ เราก็กดแลกรับรางวัลนะ แล้วมันก็จะเด้งมาที่หน้าถัดมานะหน้าถัดมานี้เนี่ยมันก็จะเป็น Silver Creator Award ไอ้โล่เงินอันนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถใส่ชื่อช่องของเพื่อนๆได้เองเลยนะชื่อช่องนี้เนี่ยมันไม่จำเป็นต้องเหมือนกับชื่อช่องของเราจริงๆก็ได้หรือเหมือนกับชื่อช่องของเราจริงๆก็ได้อย่างชื่อช่องของผมตอนนี้เนี่ยมันชื่อ LONG LIFE แล้วก็มีทั้งภาษาอังกฤษและภาษาไทยใช่ไหมแต่ของผมเนี่ยผมต้องการให้แค่ภาษาอังกฤษเนี่ยอยู่ในโล่ของผมแค่นั้น แล้วผมก็จะพิมพ์แค่ว่า LONG LIFE ภาษาอังกฤษแค่นั้นเองนะหรือเพื่อนๆอยากจะพิมพ์ข้อความว่าอะไรก็สามารถใส่ลงไปได้ในนี้นะใส่ได้สูงสุดตัวอักษรที่50ตัวนะนี่ครับผมก็พิมพ์ลงไปอย่างนี้ตรงขั้นตอนนี้เนี่ยเพื่อนๆดูตัวอักษรของเพื่อนๆให้ชัดเจนนะดูให้เป๊ะที่สุดนะอันนี้ต้องตรวจสอบให้ดีๆนะเพราะว่าไม่สามารถแก้ไขได้นะเราต้องดูตรงนี้ให้ดีๆนะเนี่ยครับพอเราพิมพ์ไปแล้วเนี่ยมันก็จะขึ้นแบบออกแนวเหมือนเป็นตัวอย่างเนี่ยว่าหน้าโล่ของเราเนี่ยมันจะเป็นประมาณไหนนี่ครับประมาณนี้เลยนะ อย่างที่เขาเขียนไว้ด้านล่างเนี่ยกรุณาตรวจสอบข้อความที่คุณเลือกอย่างละเอียดเมื่อคุณส่งคำสั่งไปแล้วจะไม่สามารถขอแก้ไขภายหลังได้รางวัลนี้เป็นการจัดทำชิ้นต่อชิ้นและไม่สามารถยกเลิกหรือส่งคืนได้โปรดตรวจสอบให้แน่ใจว่าคุณได้ระบุชื่อช่องของคุณไม่ใช่ที่อยู่เว็บไซต์ของช่องของคุณไม่อนุญาตให้มีการใช้คำหยาบระบบมีตัวกรองคำหยาบโดยอัตโนมัติและมีเจ้าหน้าที่ตรวจสอบข้อความอีกครั้ง อย่างที่ผมบอกเพื่อนๆดูตรงนี้ให้ชัดเจนนะเอาให้เป๊ะเอาให้ชัวร์นะอันนี้สำคัญมากๆถ้าผิดแล้วเขาจะไม่มีการมาแก้ไขอะไรให้นะแต่ผมลืมบอกไปหรือเปล่านะผมอาจจะต้องย้ำอีกทีหนึ่งนะว่าการขอโล่เงินอันนี้เนี่ยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยนะทุกสิ่งทุกอย่างฟรีทั้งหมดนะฟรีทั้งหมดหลายๆคนเนี่ยอาจจะรู้อยู่แล้วแหละแต่ผมอาจจะต้องบอกสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะบางคนอาจจะยังสงสัยมาถึงขั้นตอนนี้แล้วเนี่ยเราจะต้องเสียเงินไหมเสียเงินเท่าไหร่อะไรเงี้ยทุกขั้นตอนทั้งหมดเนี่ยฟรีนะครับฟรีฟรีเลยมาที่ขั้นตอนต่อไปนะครับพอเราพิมพ์ตรวจเช็คตรงนี้เรียบร้อยแล้วเนี่ยเรากดที่อนุมัติและเช็คเอาท์ไปได้เลยนะกดได้เลยหรือถ้าเกิดของใครเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยตรงนี้เนี่ยด้านบนเนี่ยมีเปลี่ยนภาษานะเพื่อนๆสามารถเปลี่ยนภาษาได้ ก็ลองเปลี่ยนภาษากันดูหรือก็คือมันก็คงมีปุ่มเดียวนั่นแหละอนุมัติและเช็คเอาท์นะกดไปเลย มาที่หน้าถัดมาครับมันก็จะเขียนว่า Creator Award กรุณาตรวจสอบตัวเลือกการจัดส่งอย่างละเอียดเมื่อคุณส่งคำสั่งไปแล้วจะไม่สามารถขอแก้ไขข้อมูลใดๆในภายหลังได้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องจะตรวจสอบตัวเลือกของคุณอีกครั้งแต่จะไม่สามารถแก้ไขข้อมูลใดๆได้เช่นกันรางวัลนี้เป็นการจัดทำแบบชิ้นต่อชิ้นและไม่สามารถยกเลิกหรือส่งคืนได้ขั้นตอนนี้เนี่ยมันเป็นขั้นตอนที่ให้เราใส่ชื่อที่อยู่แล้วก็อีเมลต่างๆนะครับเราก็จะมาใส่กันนะครับเพื่อนๆก็ทำการใส่ที่อยู่อีเมลกันตามปกติของเพื่อนๆเลยอยากให้แบบเวลา เขาจัดส่งแล้วเนี่ยหรือเวลาเขามีข้อมูลข่าวสารอะไรเกี่ยวกับโล่ของเราเนี่ยว่าโล่ของเราอยู่ไหนการติดตามโล่อะไรเงี้ยเขาก็จะส่งมาที่อีเมลที่เราระบุไว้ตรงนี้เลยนะเขาก็จะส่งมาที่อีเมลที่เราระบุไว้เป็นอีเมลนี้นะเพื่อนๆสามารถใส่อีเมลอะไรก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นอีเมลช่องของเราก็ได้นะเป็นอีเมลอะไรก็ได้ที่เราต้องการให้เขาส่งข้อมูลมาหาเรานะพอใส่อีเมลเสร็จแล้วเนี่ยก็มาที่ด้านล่างนะครับกรุณากรอกที่อยู่ให้ถูกต้องโดยกรอกที่อยู่เป็นภาษาอังกฤษเพื่อความสะดวกในการจัดส่งโปรดระบุชื่อนามสกุลจริงของ creator ตามที่ปรากฏบนบัตรประชาชนหากชื่อและนามสกุลของผู้รับไม่ตรงกับชื่อที่อยู่ตามกฎหมายของผู้รับรางวัลจะไม่ถูกเคลียร์ผ่านด่านศุลกากรและจะไม่สามารถจัดส่งได้สำเร็จก็อย่างที่เขาแนะนำมาอันนี้ก็คือให้เราพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดนะแล้วก็ควรจะเป็นชื่อจริงนามสกุลจริงของเราบนบัตรประชาชนนะบัตรประชาชนเราเนี่ยใช้ชื่อจริงเขียนยังไงตัวอักษรยังไงเนี่ยเราควรจะเขียนให้เป๊ะตามบัตรประชาชนนะ อันนี้เขาก็ไม่อยากให้มันมีปัญหาแบบตอนของมันส่งข้ามประเทศอะไรอย่างงี้นะเขาก็กลัวว่ามันจะมีปัญหาเราก็เอาให้มันชัวร์เราก็พิมพ์ไปตรวจสอบให้ดีแล้วกันนะเราก็ใส่ไปใส่ประเทศใส่ชื่อไอ้ประเทศตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆไม่ต้องสนใจนะเพราะว่ามันเป็นภาษาไทยอยู่แล้วนะเพราะว่าเมื่อกี้ผมเปลี่ยนเมนูเป็นภาษาไทยใช่ไหมตรงนี้มันก็เลยเป็นภาษาไทยแต่ในระบบของฝั่ง YouTube เนี่ยระบบของบริษัท YouTube บริษัทหลักเนี่ยมันจะขึ้นเป็นภาษาอังกฤษอยู่แล้วนะตรงนี้มันเป็นภาษาไทยเพราะว่ามันเป็นเมนูเฉยๆนะมันเป็นเมนูเหมือนเป็นแค่แปลมาอันนี้ไม่ต้องสนใจถ้าเกิดเพื่อนๆเปลี่ยนภาษาเป็นภาษาไทยเนี่ยเราก็เลือกเป็นไทยไปนั่นแหละเพราะว่าประเทศเราอยู่ประเทศไทยใช่ไหมเราก็ต้องใส่ประเทศไทยแล้วก็ใส่ชื่อนามสกุลตามที่มันมีดอกจันสีแดงๆเนี่ยเพื่อนๆใส่ให้หมดนะเราก็ใส่ไปใส่ แล้วก็ใส่จังหวัดใส่รหัสไปรษณีย์ใส่เบอร์โทรศัพท์เบอร์โทรศัพท์เนี่ยใส่ได้แบบไม่ต้องมีบวกไม่ต้องมี66ไม่ต้องมีอะไรเลยนะเราใช้ในประเทศไทยเราใส่เบอร์อะไรลงไปเนี่ยเราก็ใส่ตามนั้นได้เลยนะเพราะว่าเบอร์ตรงนี้เนี่ยมันก็จะเป็นเบอร์ที่คนไทยของเราโทรมาหานั่นแหละเราไม่ต้องไปใส่บวกบวก66อะไรของรหัสประเทศอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ต้องใส่เลยนะเบอร์ของเราเนี่ยมี10ตัวเนี่ยเราก็พิมพ์ไปแค่10ตัว0 9 1 0 8 7 0 8 5อะไรเงี้ยเราก็พิมพ์ไปเลย9ตัวพิมพ์ไปเลยนะพอพิมพ์เสร็จแล้วเนี่ยกดต่อไปได้เลยนะพอมาถึงขั้นตอนนี้เนี่ย เขาก็ให้ตรวจสอบและชำระเงินใช่ไหมแต่ไอชำระเงินเนี่ยมันไม่ได้ชำระเงินจริงๆนะแต่อันนี้มันเหมือนเป็นแค่หน้าต่างของเว็บเขาเฉยๆนะเพราะว่ามัน0ดอลอยู่แล้วนะแล้วก็มาที่วิธีการชำระเงินไม่จำเป็นต้องกรอกข้อมูลชำระเงินที่อยู่สำหรับออกใบเสร็จกับที่อยู่จัดส่งเป็นที่อยู่เดียวกันก็ประมาณนี้ตรงนี้ก็คือหน้านี้เนี่ยเราแทบจะไม่ต้องทำอะไรเลยนะพอมาถึงหน้านี้แล้วเนี่ยเราก็อาจจะเช็คเพื่อความชัวร์อีกทีสำหรับที่อยู่ของเรานะชื่อของเราที่อยู่ของเรา ตรงไหมเบอร์โทรศัพท์ตรงไหมเพราะว่าเดี๋ยวบริษัทขนส่งเนี่ยเขาจะทำการโทรมาหาเรานะเราต้องใส่เบอร์ให้ถูกใส่ที่อยู่ให้ชัวร์นะกลับไปแก้ไขไม่ได้นะขั้นตอนนี้ดูให้ดีนะอันนี้ผมเน้นย้ำมากๆพอชัวร์แล้วเนี่ยมั่นใจแน่นอนแล้วเนี่ยให้เพื่อนกดส่งคำสั่งผลิตนะกดตรงนี้พอถึงหน้านี้แล้วเนี่ยก็จะเป็นหน้าสุดท้ายแล้วแหละขอขอบคุณสำหรับคำสั่งผลิตรางวัลหมายเลขคำสั่งของคุณคือตึ๊ดๆๆเราจะส่งอีเมลถึงคุณเพื่อยืนยันคำสั่งพร้อมรายละเอียดอีกครั้งโดยเมื่อเราจัดส่งรางวัลแล้วคุณจะได้รับอีเมลยืนยันพร้อมข้อมูลการติดตามสถานะพัสดุหากคุณไม่ได้รับอีเมลยืนยันภายใน5นาทีโปรดตรวจสอบโฟลเดอร์สแปมของคุณคำสั่งซื้อของคุณจะจัดส่งภายใน2สัปดาห์ถัดไประหว่างนี้เราทำการรอ2สัปดาห์นะครับแล้วเราก็ไปเช็คที่อีเมลของเรานะครับเพราะว่าเขาบอกว่าเขาจะส่งเข้าที่อีเมลของเรานะตอนนี้เราก็มาที่อีเมลของเราครับหลังจากที่เขาบอกว่าเขาจะส่งเมลมาหาเราครับไม่นานครับไม่นานภายในวันเดียวกันเนี่ยแหละเขาก็ส่งอีเมลมาหาเราเลยหรืออาจจะแบบแค่ไม่กี่นาทีเนี่ยเขาก็จะส่งอีเมลมาเลยนะครับก็คืออีเมลนี้นะครับ SocietyAwards ตัวนี้นะครับแต่อีเมลนี้เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยมันจะอยู่ในจดหมายขยะนะถ้าเกิดเป็นภาษาไทยนะจะอยู่ในจดหมายขยะหรืออาจจะเป็น junk mail อะไรเนี่ยแหละถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะภาษาอังกฤษเนี่ยมันจะชื่อ junk mail นะหรือจดหมายขยะนะถ้าเกิดของใครหาในกล่องจดหมายไม่เจอเนี่ยให้เพื่อนมาหาในจดหมายขยะหรือ junk mail นะมันก็จะอยู่ในนี้เขียนว่า SocietyAwards เราก็กดเข้าไปดูในอีเมลนี้ได้เลยนะอันนี้เนี่ยเมลนี้เนี่ยเขาก็จะส่งมาทันทีหลังจากที่เราทำขั้นตอนเมื่อกี้เสร็จแล้วนะเขาก็จะส่งมาว่า LONG LIFE ก็คือชื่อตรงนี้เนี่ยมันเป็นชื่อที่เราใส่ให้เขาพิมพ์ในโล่นะไม่ว่าเพื่อนๆจะใช้ชื่อเดียวกับชื่อช่องของเพื่อนๆไหมเนี่ยเขาก็จะส่งมาเป็นชื่อที่เพื่อนๆได้พิมพ์ไปใส่ในหน้าโล่นะอันนี้เขาก็จะเรียกชื่อเราเป็นอันนี้เตรียมตัวเตรียมใจรอรับ Silver Award Award Image อันนี้เนี่ยถ้าเกิดผมจะไม่ผิดเหมือนมันจะเป็นรูปนะถ้าเกิดเราดูเมลในมือถือมันเป็นรูปนะถ้าเกิดจำไม่ผิดเรากำลังจัดทำรางวัลของคุณอย่างพิถีพิถันโปรดอดใจรอสักครู่คุณจะได้รับอีเมลจากผู้ให้บริการขนส่งหลังจากที่จัดส่งพัสดุออกไปแล้วเมื่อได้รับอีเมลก็รอรับรางวัลกันได้เลยใช้เวลาจัดส่งประมาณ 2-3 สัปดาห์ในระหว่างนี้ก็ลองคิดแผนถ่ายวิดีโอแกะกล่องรางวัลไปพลางๆได้เลยอย่าลืมแชร์ให้ทุกคนรู้ว่าคุณฉลองรับรางวัล YouTube Creator Award กันสุดเหวี่ยงแค่ไหนขอแสดงความยินดีกับรางวัลแห่งความสำเร็จในครั้งนี้ของคุณ The YouTube Team หากคุณมีคำถามเพิ่มเติมติดต่ออีเมลตึ๊ดๆๆด้านล่างตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นข้อมูลแบบพวกเลขออเดอร์ชื่อช่องที่เราต้องการแล้วก็พวกที่อยู่ที่เราใส่ลงไปนะตรงนี้ก็จริงๆเมลนี้ก็ไม่มีอะไรแต่ก็ควรจะเข้ามาเช็คแหละว่าเราได้รับอีเมลนี้จริงๆไหมถ้าเกิดเราไม่ได้รับอีเมลนี้มันก็อาจจะใส่อะไรผิดหรือเปล่าอะไรเงี้ยเราก็อาจจะต้องเข้ามาเช็คอีเมลนี้ดูระหว่างนี้เนี่ยเราก็จะรอบริษัทขนส่งส่งเมลมาหาเรานะ จากวันที่ที่ผมทำเรื่องขอโล่เงินมาครับก็คือวันที่ 6 พฤษภาครับผมทำเรื่องวันที่ 6 พฤษภาแล้วก็ได้รับอีเมลนี้ในวันที่ 6 พฤษภามานะหลังจากวันที่ 6 พฤษภามาประมาณ 2 อาทิตย์นะของผมเนี่ยก็อาจจะประมาณ 13-14 วันอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าวันที่ผมได้รับอีเมลแรกจากบริษัทขนส่งเนี่ยก็คือวันที่ 19 พฤษภาใช่ไหมผมทำเรื่องวันที่ 6 พฤษภาแล้วก็วันที่ 19 พฤษภาเนี่ยผมได้อีเมลจากบริษัทขนส่งก็คือเป็นอีเมลชื่อว่า UPS นะครับ UPS เนี่ยก็คือชื่อบริษัทขนส่งนะวันที่ 19 พฤษภาก็คือหลังจากที่ผมทำเรื่อง 13 วันเนี่ยผมได้อีเมลแรกก็คืออีเมลนี้พอเรากดเข้ามาเนี่ยก็จะเป็นอีเมลนี้นะครับอีเมลนี้นะครับเขาก็จะแจ้งเตือนการจัดส่งของ UPS หมายเลขการติดตามตืดๆๆๆอะไรอย่างนี้คุณมีพัสดุมาแล้วเขาก็จะระบุเลยนะครับว่าวันจัดส่งของเขาเนี่ยจะถึงเราวันที่เท่าไหร่ก็คือวันอังคารที่ 24 พฤษภา ข้อความนี้ส่งถึงคุณตามคำร้องขอของ SocietyAwards YouTube เพื่อแจ้งให้คุณทราบว่าข้อมูลการจัดส่งด้านล่างนี้ถูกส่งไปยัง UPS พัสดุภัณฑ์จริงอาจจะจริงหรืออาจจะไม่ได้รับการส่งมอบให้ UPS สำหรับการจัดส่งหากต้องการตรวจสอบสถานะการขนส่งที่แท้จริงของการจัดส่งของคุณให้กดคลิกที่ลิงก์ติดตามด้านล่างพอประมาณ 2 อาทิตย์เพื่อนๆก็จะได้เมลฉบับนี้จริงๆเมลนี้เนี่ยมันก็จะเป็นเมลแจ้งแบบเขาเรียกว่าแจ้งเหมือนแจ้งเลขสถานะการติดตามพัสดุชิ้นนี้เพื่อนๆสามารถกดติดตามได้เลยนะกดติดตามก็คือเราจะมาเช็คได้เลยว่าพัสดุเราเนี่ยอยู่ไหนถึงไหนอะไรยังไงอย่างเงี้ยก็คือการกดตรงนี้ครับหมายเลขติดตามนี่ครับแล้วก็จะมีลิงก์ตรงนี้ครับจะเป็นเขียวๆตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถจิ้มลงไปได้เลยนะเราก็จะทำการจิ้มไปเลยปึ๊บพอเราจิ้มขึ้นมาเนี่ยมันก็จะเป็นการติดตามพัสดุของเรานี่ครับเขาก็จะบอกเลยว่าการจัดส่งปึ๊บปึ๊บปึ๊บส่งมอบโดยประมาณเขาก็จะบอกว่าโดยประมาณวันอังคารที่ 24 พฤษภานี่ครับประมาณวันนี้แล้วก็มันก็จะมีไทม์ไลน์บอกลงมาว่าถึงไหนอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นประมาณนี้แต่ถ้าเกิดใครได้เมลวันแรกเลยเนี่ยแล้วกดเข้ามาดูเนี่ยบางทีตรงนี้อาจจะยังไม่เคลื่อนไหวอะไรเลยนะเพราะว่าเหมือนมันยังไม่ได้อัปเดตแบบ real time ขนาดนั้นอ่ะวันที่ผมเช็ควันแรกเนี่ยมันก็อาจจะยังไม่ขึ้นอะไรเลยนะก็จะประมาณนี้อันนี้ก็ปิดไปหรือถ้าเกิดผ่านไปแล้ว 3-4 วัน 5 วันเงี้ยเพื่อนๆก็มากดที่ลิงก์ตรงนี้เพื่อเช็คสถานะของมันได้ตลอดนะกดตรงนี้ได้เลยหลังจากที่เพื่อนๆได้อีเมลฉบับนี้เสร็จแล้วใช่ไหมอันเนี้ยผมได้มาวันที่ 19 ใช่ไหมถ้าเกิดตามไทม์ไลน์เลยเนี่ยผมทำเรื่องวันที่ 6 พฤษภาแล้วก็วันที่ 19 พฤษภาผมได้อีเมลฉบับนี้ก็คือเป็นอีเมลที่บอกว่าของเราถึงไหนแล้วใช่ไหมหลังจากอีเมลฉบับนี้เนี่ยก็คืออีเมลฉบับนี้เนี่ยผมได้วันที่ 19 หลังจากอีเมลฉบับนี้ 4 วันเนี่ยวันที่ 23 พฤษภาใช่ไหมเขาก็ส่งมาอีก 1 อีเมลก็คือเป็นอีเมลอันนี้ครับ ปรับปรุงข้อมูลของ UPS กำหนดส่งมอบในวันพรุ่งนี้อันนี้มันก็เหมือนจะเป็นอีเมลอัปเดตอะว่า พัสดุของคุณจะอยู่ไหนพัสดุของคุณจะถึงพรุ่งนี้อะไรเงี้ยเราก็กดเข้าไปดูก็จะเป็นอีเมลนี้นะครับเขาก็จะบอกว่าพัสดุของคุณจะมาถึงพรุ่งนี้ครับอย่างที่ผมบอกไปเนี่ยว่าพัสดุของผมเนี่ยโดยประมาณเนี่ยเขาจะส่งมาวันที่ 24 ก็คือวันที่ 24 พฤษภาใช่ไหมแต่วันนี้เนี่ยวันที่ 23 พฤษภาเนี่ยเขาส่งอีเมลฉบับนี้มาเขาก็บอกว่าพัสดุของคุณจะมาถึงพรุ่งนี้จาก SocietyAwards YouTube รับการแจ้งเตือนเกี่ยวกับพัสดุ UPS ที่ส่งมาถึงคุณ การจัดส่งตามกำหนดเวลาวันอังคารที่ 24 พฤษภาก็คือพรุ่งนี้ครับตอนที่ผมอัดคลิปอยู่เนี่ยวันนี้นะครับคลิปนี้นะครับผมอัดวันที่ 23 พฤษภาใช่ไหมของเนี่ยมันก็จะมาถึงพรุ่งนี้ใช่ไหมเราก็สามารถกดติดตามพัสดุได้มันก็จะขึ้นประมาณนี้แต่นะครับแต่วันนี้นะครับวันที่ 23 พฤษภาอย่างที่ผมบอกไปเนี่ยวันนี้วันที่ 23 พฤษภาใช่ไหมของเนี่ยมันก็จะต้องมาส่งพรุ่งนี้ครับแต่หลังจากอีเมลฉบับนี้ส่งมาหาผมได้ไม่นานเนี่ยประมาณ 2-3 ชั่วโมงมั้งมีคนโทรมาหาผมครับก็คือเป็นพนักงานของบริษัท UPS ตัวนี้เนี่ยแหละเขาโทรมาหาผมนะครับว่าจะมีพัสดุส่งมาหาผมวันนี้เลยนะครับก็คือส่งก่อนกำหนดนั่นเองนะตามกำหนดเนี่ยก็คือวันที่ 24 พฤษภาใช่ไหมแต่อีเมลฉบับนี้เนี่ยมาวันที่ 23 พฤษภาแล้วหลังจากผมได้อีเมลฉบับนี้ไม่นานเนี่ยประมาณชั่วโมงหรือ 2 ชั่วโมงเนี่ยแหละแล้วก็มีพนักงานบริษัท UPS เนี่ยโทรมาหาผมนะว่าพัสดุเนี่ยจะถึงผมแล้วสะดวกรับไหมผมก็ตกใจดิเพราะว่าคิดว่าตามอีเมลบอกจะเป็นพรุ่งนี้ใช่ไหมผมก็ตกใจนะเขาก็ถามผมว่าจะรับเองไหมผมก็บอกว่าผมจะรับเองเลยผมอยู่บ้านผมอยู่คอนโดเนี่ยผมอยู่เลยเนี่ยผมสามารถรับเองได้เลยแล้วก็รีบทุกอย่างครับรีบลงไปรับโล่อันนี้มาเลยนะครับ
ในที่สุดวันนี้ก็มาถึงครับวันที่โล่เงิน YouTube 100,000 Subscriber ครับมาถึงมือผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับ ให้ดูก่อนเลยครับนี่กล่องสวยงามครับไม่มีรอยอะไรมากมายครับยังเป็นรูปกล่องสวยงามครับอาจจะมีตามขอบตามมุมเล็กๆน้อยๆครับ ก็เข้าใจได้เพราะว่ามาจากต่างประเทศครับมาไกลแบบอีกซีกโลกหนึ่งเลยก็คืออเมริกานั่นเองนะบนหน้ากล่องเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรก็จะเป็นพวกที่อยู่ข้อมูลอะไรของเราต่างๆเนี่ยตรงนี้เนี่ยผมก็ได้เซ็นเซอร์ไปเล็กน้อยนะก็ไม่ได้มีอะไรมากมายครับกล่องถือว่าอยู่ในสภาพดีมากๆแล้วก็ก่อนที่จะแกะกล่องนี้ให้เพื่อนๆทุกคนได้ดูเนี่ยผมก็อยากจะขอบคุณทุกๆคนครับที่ร่วมกันกดติดตามช่องของผมมาจนช่องของผมเนี่ยได้โล่ตัวนี้ขึ้นมานะครับถ้าเกิดไม่มีทุกๆคนเนี่ยผมก็คงไม่รู้ว่าจะหาโล่แบบนี้ได้จากที่ไหนใช่ไหมเพราะว่าโล่อันนี้เนี่ยก็ค่อนข้างมีคุณค่ากับผมมากๆนะก่อนอื่นเลยก็จะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากๆเลยนะครับก่อนที่เราจะไปแกะกล่องอันนี้นะครับ หลายๆคนเนี่ยอาจจะอยากดูด้านในแล้วหลายๆคนก็คงได้เห็นด้านในแล้วแหละว่าโล่มันเป็นยังไงนะเพราะโล่เงินเนี่ยก็มีแกะกล่องกันเยอะแยะมากมายนะแต่สำหรับคนทำช่อง YouTube เองเนี่ยผมคิดว่าการที่จะได้โล่อันแรกอันนี้เนี่ยมันค่อนข้างตื่นเต้นนะอย่างผมเนี่ยตอนนี้เนี่ยผมก็ตื่นเต้นมากๆเนี่ยได้มาสดๆร้อนๆเมื่อกี้นี้เลยนะแกะเลย มา นี่ครับ ให้ดูใกล้ๆโฟกัสไหม ประมาณนี้นะเราจะมาทำการแกะกันเลยแล้วกัน ก็ค่อยๆปราณีตนิดนึงนะมันก็เป็นคุณค่าทางจิตใจของใครหลายๆคนที่ทำช่อง YouTube เนาะสำหรับผมเนี่ยตื่นเต้นมากแล้วก็ดีใจมากนะสำหรับการได้โล่อันนี้ขึ้นมาเนี่ยผมก็อาจจะเก็บกล่องตัวนี้ไว้ด้วยได้แหละเลยจะแกะอย่างดีเลยนะเนี่ยครับ แล้วเราจะมาเปิดดูพร้อมกันเลยนะ ถ้าเปิดออกมาแล้วเนี่ยแล้วเขาพิมพ์ชื่อช่องของผมผิดเนี่ย ก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะก็คงถูกเลยนะเรามาลุ้นกันพร้อมๆกันไปเลยนะ เดี๋ยวผมแกะดูก่อน นับถอยหลังพร้อมกันนะ3 2 1นี่ มีฟองน้ำกันกระแทกมาครับ1ชั้นนะครับอันดับต่อมาก็จะเป็นอะไรขอแสดงความยินดีด้วยความสำเร็จโอ้โหให้ฝรั่งเขียนภาษาไทยก็คงจะอ่านยากนิดนึงนะเพราะว่าฟอนต์เขาติดกันไปหมดเลยอ่ะเพื่อนๆลองดูนะเขียนว่าอะไรก็ไม่รู้ ประมาณนี้ลองแคปไปอ่านกันดูละประมาณนี้อันนี้ก็คงจะเขียนว่าแสดงความยินดีอะไรสักอย่างนั่นแหละประมาณนี้แล้วก็ใบต่อมาอันนี้ก็คือโอ้โหเป็นกระดาษอย่างดีสวยงามมากโลโก้ YouTube อย่างใหญ่เลยครับเขาก็จะเขียนว่าคุณจำผู้ติดตามคนแรกของคุณได้ไหมผู้ติดตามคนแรกของผมก็คงจะเป็นผมนี่แหละอีกเมลนึงนะ <laughs> ผู้ติดตามคนที่100ล่ะ
และผู้ติดตามคนที่ 1,000 ล่ะเขาจะเขียนอย่างนี้คุณต้องจำได้แน่ๆและเรารู้ว่าคุณจะต้องจำผู้ติดตามคนที่ 100,000 ได้อย่างแน่นอนแฟนๆอาจพบช่องของคุณขณะค้นหาใน YouTube รู้จักผ่านเพื่อนหรืออาจเพราะเจอวิดีโอแนะนำจากช่องของคุณไม่ว่าจะค้นพบช่องของคุณอย่างไรแฟนๆก็ยังอยู่และมีจำนวนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆซึ่งเป็นเพราะคุณมีผลงานที่โดดเด่นและแฟนๆก็ตื่นเต้นที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของชุมชนที่คุณสร้างขึ้นและกำลังเติบโตเรารู้สึกยินดีที่ได้เห็นการเติบโตในชุมชนของคุณและภูมิใจที่จะได้เชิดชูความสำเร็จอันน่าประทับใจในการบรรลุเป้าหมายผู้ติดตามครบ 100,000 คนด้วยรางวัล Silver Creator Award ยินดีด้วยเรารู้ว่าคุณมีเรื่องราวอีกมากมายที่ต้องการแชร์กับชุมชนและแฟนๆก็กำลังเฝ้ารอให้คุณมีส่วนร่วมและมอบความบันเทิงที่สนุกสนานยิ่งขึ้นด้วยความมุ่งมั่นและความสร้างสรรค์เราจึงอยากขอให้คุณสร้างสรรค์ผลงานต่อไปสร้างชุมชนให้เติบโตต่อไปเรื่อยๆเรารอดูความสำเร็จขั้นต่อไปของคุณอยู่และคอยให้การสนับสนุนอยู่เสมอและไม่แน่เมื่อผู้ติดตามครบ1 ล้านคนเราอาจส่งจดหมายถามคุณว่าคุณจำผู้ติดตามคนที่ 100,000 ได้ไหมก็เป็นได้
ขอแสดงความนับถือซูซานนี่ครับ CEO YouTube ส่งมาแบบนี้เลย ก็จะเป็นกระดาษแข็งใบหนึ่งนะสวยงามเดี๋ยวอาจจะไปใส่กรอบไว้ก็ได้ โอ้โห มาแล้วครับเขียนถูกไหม เขียนถูกนี่ครับ ชัดไหม โฟกัสยังโฟกัสนะ นี่ครับ มีหน้าผมเห็นหน้าผมในเงาไหม ก็จะเป็นแบบนี้เลยแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาโล่ตัวนี้เนี่ยออกมาจากกล่องแล้วกันนะ อันนี้วางไว้ข้างๆก่อนเอาออกยังไงดีเรากล่องออกไปก่อนหยิบขึ้นมา โอ้ ด้านล่างของโล่นะครับเขาก็จะมีเขียนว่าอะไรสักอย่างอ่านไม่ออกเนี่ยครับ <laughs> ประมาณนี้แล้วก็มีอันนี้ครับกันชื้นอีกตัวหนึ่งแค่นั้นแล้วก็เอาออกไปก่อนเดี๋ยวผมจะเอาฟองน้ำมาลองดีกว่านะ จะได้ไม่เป็นรอยประมาณนี้แล้วเราก็จะแกะออกจากพลาสติก พลาสติกเขาไม่ได้มีอะไรแปะมานะก็จะ ลูดลงนี้ได้เลยนี่ครับ ฟึบ ฟึบ มาแล้วครับ มาแล้วครับ เงาวิ้งเลยครับเงาวิ้งเลยครับโอ้โห ดูกันอย่างชัดๆอีกหนึ่งทีครับนี่ครับชื่อช่องผมสะกดถูกเป๊ะ ต่อไปก็คงต้องหาที่วางแล้วแหละไม่รู้ว่าจะวางไงด้านหลังเขาเนี่ยเขาก็จะมีแบบที่เกี่ยวที่แขวนอะไรอย่างงี้นะ ประมาณนี้งดงามสวยงามมาก ฟุบ โอ้ หลายๆคนเนี่ยที่ได้โล่ YouTube อันนี้เนี่ยก็คงจะภูมิใจนั่นแหละนะเพราะว่ากว่าจะฝ่าฟันกว่าจะทำให้ช่องเติบโตกันได้ขนาดนี้เนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับสำหรับหลายๆคนนะครับแล้วยิ่งสำหรับช่องผมด้วยเนี่ยมันก็ค่อนข้างใช้เวลาหลายปีอยู่นะประมาณ2ปีกว่านะกว่าจะได้โล่อันนี้มาได้ คลิปนี้ก็จะมาเป็นการรีวิวขั้นตอนการขอโล่ YouTube อันนี้แล้วกันนะแล้วก็จะมี Unbox เล็กๆน้อยๆนะสำหรับความภาคภูมิใจผมก็อยากจะมาแกะกล่องเก็บไว้นะ <laughs> ว่าวันหนึ่งเนี่ยผมก็เคยได้โล่เงินแบบนี้มาเราผ่านจุดนี้มาด้วยกันมันก็จะเป็นความภาคภูมิใจอย่างหนึ่งในชีวิตของผมเลยแล้วกันนะสำหรับโล่เงินอันนี้นะ ก็คลิปนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันครับใครสงสัยขั้นตอนตรงไหนครับหรืออยากแนะนำติชมอะไรตรงไหนตรงนั้นไม่เข้าใจตรงนี้ไม่เข้าใจรอตรงนั้นรอตรงนี้อะไรเงี้ยใครสงสัยอะไรตรงไหนครับเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์มาไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะถ้าเกิดผมรู้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาบอกเพื่อนๆทั้งหมดเลยแล้วกันนะจะมาคอมเมนต์ตอบแล้วกันนะถ้าเกิดผมรู้ตรงไหนนะใครสงสัยอะไรก็คอมเมนต์มาเลยนะสุดท้ายของคลิปนี้ครับผมก็อยากจะขอบคุณเพื่อนๆทุกคนอีกครั้งครับที่ช่วยกันสนับสนุนช่องของผมนะผมมีโล่ YouTube อันนี้มาได้เนี่ยก็เป็นการติดตามจากเพื่อนๆทุกคนนะยังไงก็ขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยครับที่ติดตามแล้วก็ support ผมมาตลอดนะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้นะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ